แต่งตัวมาให้โดนเปรียบเทียบเลยกูเนี่ยวันนี้ แล้วหล่อมากเลยสี่คนยืนเรียงกันนะตอนเนี้ยฉันขอหนึ่งช็อตได้ไหมแฟนๆเขารอถ่ายรูปทุกคนอยู่ฉันขอแบบว่าหนึ่งช็อตแบบเก๊กหล่อๆแบบยืนเป็นแบบ pose group ได้ไหม
ช่วยมาหลอก
เออตรงนี้ตรงนี้เรา pose อ่า
หน่อยได้ไหม
อ่ะหันหลังก่อนหันหลังก่อนเดี๋ยวหันกลับมาแล้ว pose นะหันหลังก่อนเดี๋ยวหันกลับมาปุ๊บเรา pose เป็นแบบ photo group สี่คนพร้อมไหมคะ พร้อมไหมพร้อมไปดูความหล่อพวกเขายังถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เท่ไหมล่ะ หล่อไหมล่ะ ได้รูปยัง อะไรนะ ยังไม่ได้ จอเขาขึ้นว่าต้องส่งแล้ว อะไรนะ ทีมงานขอโทษนะไปตรงกลางอีกทีนึง ขอโพสตรงนี้หน่อยขอโพสตรงนี้หน่อยสี่คน ฉันทำเพื่อพวกเธอแล้วนะ ถ้าจะนับหนึ่งถึงห้าถ่ายให้ทันโอเคไหม หันหลังค่ะหันหลังค่ะนับห้าสี่สามสองหนึ่ง หันค่ะ โอเคไหมโอเคไหม โอเคอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ลูกลูก สุภาพบุรุษสุดหล่อของแม่มาทางนี้ก่อน พี่นิวและทีมงานขอโทษนะคะเดี๋ยวขอให้เขาเก็บช็อตนิดนึง ห้าสี่สามสองหนึ่งเออ พอนะพอนะพอนะโอเคนะอ่ะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ขอบคุณเจมนะ
เดี๋ยวฉันหลบให้เดี๋ยวฉันหลบให้
ขอบคุณเจมนะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งปังเข้าไป โอเค พอใจไหมพอใจไหม โอเคนะ แล้ว อ่ะขอเสียงปรบมือกับน้องๆค่ะเชิญฝั่งนี้เลยลูกมา นี่โบกมือโบกมือซ้ายขวาลูกโบกมือซ้ายขวาอย่าลืมนะ
พี่แกใช้ความหล่อได้เปลืองจริงเลย
นะฮะ
ขอบคุณเจมส์ค่ะ
เรียกได้ว่าได้แบบทั่วถึง
ขอบคุณเจมส์มาก
ทำแบบว่าจัดเต็มจริงๆนะ
ขอบคุณพวกเราด้วยที่ฟัง
พี่นิวเข้าใจดีพี่นิวเข้าใจดีนะฮะ มา มาตรงนี้เลย และวันนี้นะคุณผู้ชมขาบอกไว้เลยว่ามีคนแอบกระซิบมาอักษรย่ออโลนิว
ย่อแล้วเหรอคะย่อมากเลย
มีคนแอบกระซิบมา อักษรย่ออโลนิวนี่ยังไม่อยากไปบอกใครนะนี่คือใบ้สุดๆเอาแบบไม่ให้รู้กันเลย A L O N E E W อโลนิว ใบ้มาว่า
เจมส์พูดดี
คิดถึงฉันก็บอกมาโอนิว ไม่ต้องมาทำเป็นส่งเสียงหรอก ฉันเคยหอมแก้มเธอในหนังหน้าโรงแล้วนะ เพราะว่าเธอหน้าเหมือนกัปตันเลย
ๆอโลนนิวเล็บกุ๊ก
อะไรนะ
อโลนนิวเล็บกุ๊ก
อุ้ยมีการตบซ้ำด้วยด้วยชอบมาก อ่ะแน่นอนนะคะที่ได้ยินเมื่อกี้เสียงพี่โรนิวของเรานั่นเองนะเขากระซิบมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนน่ะอยากเห็นสี่หมอโชว์แบบแนวแบบแซ่บๆ ส่วนสี่จิ๋วเนี่ยโชว์แบบเท่ๆครับผม อ่ะถ้าฉันจัดให้ดูกันไหม ถ่ายแล้วไปลงแฮชแท็กกันไหม
ลงอยู่
พร้อมยัง เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับโชว์แบบเท่ๆของสี่จิ๋วกันก่อนแล้วตามด้วยโชว์แบบแซ่บๆของสี่หมอขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับสี่จิ๋วด้วยค่ะ